วันนี้มีรีวิวของเล่นใหม่ของ Hot Wheels นะครับ เป็น Mega Construx Hot Wheels นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นของเล่น Hot Wheels หรือเป็นของเล่น Mega Construx ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น collab กันนะครับสำหรับ สอง แบรนด์นะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยพาไปดูนะครับ ตอนซื้ออยู่ที่ร้านของ Mattel นะครับที่ El Segundo นะครับ มีคลิปตอนนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูไปดูที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ Mega นะครับเป็นแบรนด์ของแคนาดานะครับ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ สร้างพวกตัวต่อสำหรับเด็กพวกนี้นะครับ คล้ายๆกับเลโก้ แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ นะครับ Mega ถูก Take Over โดย Mattel นะครับ เจ้าของของ Hot Wheels นะครับ แล้ว Mattel เนี่ยก็ออกซีรีส์ Mega Construx มานะครับ เป็นตัวต่อไซส์เท่ากับเลโก้นะครับ ก็มีเป้าหมายสำหรับเด็กโตไปจนถึงผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีซีรีส์ต่างๆออกมามากมายนะครับ เช่นโปเกมอนนะครับ หรือว่ามินเนี่ยนนะครับ และคราวนี้ชุดใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็เป็นชุด Hot Wheels นะครับ ชุดนี้ที่อเมริกาเพิ่งวางแผงนะครับ แล้วก็ขายกล่องละประมาณ สิบ เหรียญนะครับ ประมาณ สามร้อย บาทไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละคันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เทียบกับรถ Hot Wheels เราเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ซีรีส์นี้นะครับออกมาทั้งหมด หก คันนะครับ มีรถแบบรถธรรมดา สี่ คัน แล้วก็มี Bigfoot สอง คันนะครับ ผมได้แต่รถธรรมดามานะครับ คันที่หนึ่งนี่คือ Bone Shaker นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูหมดเลยนะครับ ทั้ง สี่ คันที่มีนะครับ อ่ะ มาเริ่มคันแรกครับ Bone Shaker ครับ มาดูว่าเป็นยังไงครับ แกะออกมานะครับ คล้ายๆกับเลโก้นะครับ ก็คือข้างในเนี่ยมีตัวต่อแยกชิ้นกันออกมานะครับ แล้วก็มีคู่มือด้วยเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ต่อให้ดูเร็วๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคนมาด้วยนะครับ หนึ่งคนใส่หน้ากากกะโหลกไว้อยู่เหมาะกับรูปร่างของรถนะครับ รถ Bone Shaker นี่ก็เป็นรถ original ของ Hot Wheels นะครับ จะสังเกตว่าชุดนี้เนี่ยทั้ง สี่ คันเป็นรถ original ของ Hot Wheels หมดเลยนะครับ อันนี้ต่อเสร็จแล้วครับ Bone Shaker ออกรุ่นแรกเมื่อปี สองพันหก นะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ในตัวต่อเนี่ยเป็นรุ่นที่หลังคามันปิด แต่ว่าผมเอามาเทียบกับรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Bone Shaker เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นรุ่นเปิดหลังคานะครับ คนที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็สามารถนั่ง Bone Shaker คันเล็กก็ได้นะครับ หรือจะลองขึ้นไปนั่ง Bone Shaker คันใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้คือตัวคนที่เขาให้มานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจกันไหมครับ รถแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะต่อรถ Hot Wheels ในสไตล์ Lego นะครับ ซึ่งซีรีส์นี้ Lego ไม่มีนะครับ มีแต่ Hot Wheels แล้วก็ของ Mattel นะครับ ก็สามารถซื้อชุดนี้มาต่อกันได้นะครับ คันต่อไปนะครับ เป็นรถคลาสสิกของ Hot Wheels เลยนะครับ ก็คือ Twin Mill นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางมากนะครับ แล้วก็เปิดตัวตั้งแต่แรกๆที่มีการผลิต Hot Wheels ขึ้นมาครับ คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ อันนี้เราจะแกะให้ดูกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยต่อออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่ดูแล้วอาจจะเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วเราเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาใช้กับเลโก้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ เพราะว่าเป็นไซส์เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีบางชิ้นที่เลโก้อาจจะไม่มีผลิตมานะครับ เช่นพวกท่อต่างๆ พวกนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้ามันชิ้นเท่ากับเลโก้แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องอะไรกันไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าการฟ้องร้องเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ เพราะว่าศาลส่วนใหญ่ตัดสินว่าสิทธิบัตรของเลโก้นะครับหมดอายุไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูที่รถบ้างนะครับ คันนี้เป็น Twin Mill อย่างที่บอกไปนะครับ รถที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับรถ ที่เป็นรถ Hot Wheels นะครับ ก็จะเห็นว่ารูปร่างมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ รถ Hot Wheels จะแบนกว่านะครับ แต่ว่า Twin Mill ของ Mega Construx เนี่ยมันจะสูงนะครับ แล้วก็มีตัวของท่อลมที่ยื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวคนขับก็จะเป็นคนละคนกับของ Bone Shaker คันเมื่อกี้นะครับ คันที่สามนะครับ คันนี้ จี ที Hunter นะครับ เป็นรถ original ของ Hot Wheels อีกแล้วนะครับ คันนี้ออกเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ จะเป็นสไตล์รถ body กว้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์นะครับ ก็เป็นรถที่ วิ่งเร็ว รถซิ่งนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นเครื่องยนต์นะครับ Twin Turbo นะครับ เขียนบรรยายใน ในแพ็ค Hot Wheels นะครับ ซึ่งตัวจริงๆมันไม่มีเครื่องยนต์อยู่นะครับ แต่ว่าถ้า Hot Wheels เนี่ยเขาจะเอามาสร้างเป็นรถหนึ่งต่อหนึ่ง เขาก็คงจะทำตามที่เขาบรรยายไว้นะครับ อย่าง Bone Shaker กับ Twin Mill เนี่ยเขาเคยสร้างเป็นรถหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีวางโชว์อยู่นะครับ ตามที่ต่างๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยเหมือนเลโก้เป๊ะๆนะครับ สามารถเอามาโมได้ที่หลังนะครับ ใครอยากจะ อยากได้โครงรถแต่อยากปรับส่วนไหนหรือว่าแทนที่จะเอาคนของ Hot Wheels เนี่ยเอาคนของเลโก้มาวางแทนนะครับ ก็เอามาใช้กันได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะครับกับรถ Hot Wheels ธรรมดานะครับ คันนี้ออกมาในซีรีส์ Hot Wheels Art Cars นะครับ ก็จะมีลายสวยๆอยู่บนรถนะครับ จะเห็นว่าขนาดของมันเนี่ย ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย มันใหญ่กว่ารถ Hot Wheels ธรรมดาอยู่พอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ แน่นอนนะครับ แล้วก็ชิ้นเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าชิ้นนะครับ ทุกคัน เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาต่อเนี่ยอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ผมอาจจะเป็นสไตล์ต่อเรื่อยๆ ไม่รีบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ คันสุดท้ายนะครับ Muscle Born นะครับ คันนี้ ก็เป็นรถสไตล์ American Muscle Car นะครับ เป็นรถ original ของ Hot Wheels เช่นเดียวกันนะครับ คิดว่า Hot Wheels เนี่ยน่าจะอยากได้ Muscle Car มานะครับ ก็เลยออกแบบคันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ดูเท่ทีเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะแล้วก็มาต่อกันดูครับ Muscle Ball นะครับเป็นรถที่เพิ่งออกปี สองพันสิบเก้า นะครับ มากับชุด Speed Blur นะครับ ก็จะเป็นรถลายเดียวกันกับรถที่เป็น Mega Construx คันนี้เลยนะครับ มีหน้าตาเหมือนฉลามอยู่ข้างรถนะครับ แต่ว่าพอดีผมเนี่ยหาคันนั้นไม่เจอก็เลยเอามาเทียบกับรถรุ่นปี สองพันยี่สิบ แทนนะครับ ในซีรีส์ Muscle Mania นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รถ Mega Construx กับรถ Hot Wheels เนี่ยหน้าตามันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง American Muscle Car นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรแบบไหนคือ Muscle Car นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นซีรีส์ Muscle Mania ด้วย มีคำว่า Muscle อีกแล้วนะครับ ก็ Muscle Car เนี่ยก็คือรถแรงๆนะครับของอเมริกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะถูกสร้างในยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ข้างในเป็นเครื่องยนต์แบบ วี แปด นะครับ เครื่องยนต์ แปด สูบนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี สอง ประตูนะครับ คล้ายๆกับแบบรถที่เราเห็นคันนี้นะครับ พูดกันง่ายๆว่า Muscle Car เนี่ยก็เป็นรถที่คนเล่นกันเยอะนะครับในอเมริกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นที่นิยมที่อื่นด้วยนะครับ Hot Wheels ก็เลยสร้างเป็น Muscle Car ขึ้นมาคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับ ชอบกันไหมครับ นี่นะครับ รถ Hot Wheels Mega Construx ทั้ง สี่ คันนะครับ วางเทียบกับรถ Hot Wheels ธรรมดานะครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากต่ออย่างที่บอกนะครับ ต่อรถที่เป็นรถ Hot Wheels แต่ว่าต่อสไตล์เลโก้นะครับ ก็อาจจะสนใจชุดนี้แล้วก็หาซื้อกันได้นะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง Zunggag ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบใน Facebook ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ Hot Wheels Hunters นะครับ เป็นเพจของพวกเราเองนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ